ตอนนั้นก็มีแฟนนะคะ แฟนก็รับไม่ได้ พ่อแม่แฟนก็รับไม่ได้ เราเต้นกินรำกินอะไรเงี้ยค่ะ เป็นอาชีพที่แบบไม่โอเค ก็ทะเลาะกันทุกวันนะคะ ทะเลาะกันจนที่สุดแล้วเราก็ตัดสินใจเลิกทำงานนี้ เมื่อก่อนก็คือทำงานเป็นนางแบบเป็นดารานะคะ ก็ถ่ายแฟชั่นอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็เล่นละครอะไรเงี้ยค่ะ ดังขนาดไหนแล้วก็ถ้าเกี่ยวกับวงการขาอะไรเงี้ยค่ะ พี่ก็ถือว่าเป็นอันดับหนึ่งเลยนะคะ ถ่ายเชอริลอนถ่ายคือเป็นนางแบบที่ขาสวยอะค่ะ เป็น stand-in ขาอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็งานแฟชั่นโชว์ก็พี่เดินแบบแฟชั่นตั้งแต่สมัยพี่คาร่าพลสิทธิ์นะคะ ตอนนั้นมันจะมีพวกงาน wedding อะไรเงี้ยค่ะ ค่อนข้างเยอะอะไรเงี้ย ก็ถ่ายแฟชั่นหนังสือ Top Fashion Star Fashion อะไรเงี้ยค่ะวัยน่ารักแตงโมอะไรเงี้ย Teen Age ตั้งแต่สมัยนั้นนะคะ แล้วก็มาเรื่อยๆจนเขาก็จบออกจากวงการกัน พี่ก็ยังต่อมาถึงระยะหลังๆ ก็คือไปถ่ายโฆษณาอยู่กับพี่ตืออะไรเงี้ย ก็ได้เดินแฟชั่นอะไรเงี้ยกับพวกพี่โยโยดศวดีอะไรเงี้ยค่ะ เป็นหนังสือสยามบันเทิงค่ะ พี่เจี๊ยบค่ะ บรรณาธิการพี่เจี๊ยบ พี่ต้อยแอคเนอร์อะไรเงี้ยค่ะ เขาตั้งให้
ณ ตอนนั้นน่ะ เรารู้สึกยังไงบ้าง พอเวลามันมีฉายาแบบนี้
จริงๆ ปกติเรารับงานแฟชั่นโชว์ค่อนข้างเยอะ แล้วแฟชั่นโชว์ที่เป็นแบบชุดว่ายน้ำอะไรเงี้ยค่ะ ก็จะเยอะมาก เพราะเมื่อก่อนเนี่ยไม่ค่อยมีใครเดินชุดว่ายน้ำ แล้วก็ในวงการแฟชั่นนะคะ มันก็จะมีแบ่งเป็น2เซตนะคะ เป็นแบบเซ็กซี่กับเป็นเซตชุดว่ายน้ำที่เขาเน้นแฟชั่นโชว์จริงๆ เน้นขายชุดจริงๆเงี้ยเขาก็จะต้องการนางแบบที่แบบขายาว เพื่อทำให้ชุดสวยอย่างเงี้ยค่ะ ขาสวยแล้วก็รูปร่างสรีระหน้าอกไม่ใหญ่เกินไป เพราะว่าเขาจะเน้นโชว์ชุดอะไรเงี้ย คือพี่ก็แอบอ่านหนังสือหรือว่าอะไรที่มันเป็นสื่ออย่างเงี้ยคือปกติพ่อแม่จะไม่ค่อยเห็นอยู่แล้ว แต่ว่าจะมีน้องชายอะไรเงี้ยเขาก็จะเห็นอะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่าตอนสมัยนั้นมันต่อให้เราเป็นเกี่ยวกับแฟชั่นโชว์อะไรเงี้ยที่ไม่ใช่เป็นปลุกใจเสือป่า แต่ว่าคนก็ยังรู้สึกว่ามันไม่เหมาะสมอะไรเงี้ยค่ะ เพราะในนั้นตอนนั้นเราก็ยังเรียนอยู่ด้วยอะไรเงี้ยค่ะ ก็มีผลกับชีวิตเหมือนกัน ตอนนั้นก็มีแฟนนะคะ แฟนก็รับไม่ได้ พ่อแม่แฟนก็รับไม่ได้ เขารู้สึกว่าเราเต้นกินรำกินอะไรเงี้ยค่ะ เป็นอาชีพที่แบบไม่โอเค แต่จริงๆรายได้มันเยอะมากนะคะ ตอนนั้นที่มีเดินสมมุติว่าเดินงานละ12,000เงี้ย วันละ3งาน วันละ 3-4 หมื่นทุกวัน
แล้วกับแฟนเราต้องเลิกไหมคะ หรือว่ายังไง
คือ
หรือเคลียร์กันได้
ก็ทะเลาะกันทุกวันนะคะ ทะเลาะกันจนที่สุดแล้วเราก็ตัดสินใจเลิกทำงานนี้ ก็ไปอยู่ที่ชลบุรี มันมีหลายอย่างคือมันทำงานไม่ได้เพราะว่าเขาก็ตามแบบมีปัญหากับเราตลอดทุกที่อะไรอย่างเงี้ยค่ะบางทีก็ไม่ให้ไปอะไรอย่างเงี้ยเก็บหมดโทรศัพท์มือถืออะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกอย่างคือเหมือนมีปัญหาหนักมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยรู้สึกว่าเออมันเราทำงานแล้วทีมงานก็คอยมีปัญหาไปด้วยเราเหมือนทำให้เพื่อนร่วมงานมีปัญหาไปด้วยมาช้ามาสายอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันทำงานแล้วมันไม่ happy อะไรอย่างเงี้ยก็เลยตัดสินใจออกจากวงการ